ทุกคนบุ๋มชอบในที่เฮียพูดอ่ะเหมือนที่ทุกคนฟังกันอ่ะ แล้วเฮียเขาก็พูดมาตลอดเลยว่าเด็กสองคนนี้เขาเป็นคนมีบุญ อะไรที่เข้ามาคิดไม่ดีหรือไม่หวังดีกับน้องอ่ะ มันจะมีอะไรผลักให้ออกไปแล้วมันจะมีอะไรที่ทำให้เห็นเร็วกับ คนพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยบุ๋มก็เชื่ออย่างนั้นในสิ่งที่เฮียพูดเพราะน้องเป็นคนมีบุญมาก น้องเป็นคนมีบุญมากทั้งสองคนดูจากการทำบุญของน้องทั้งสองคนสิ เนาะ แล้วเฮียเขาพูดน่ารักมากแล้วพูดถึงเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างว่าแหละค่าช่วงนี้ค่าตัวน้องสูงมาก มันไม่ใช่ช่วงนี้มันค่าตัวน้องสูงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เฮียแกก็บอกว่าปีหน้าก็คงจะลงอะไรอย่างเงี้ย ด้วยทำไมเฮียถึงออกมาพูดด้วยว่า มันมีเรื่องแบบว่าทำให้ด้อมเราที่แบบสั่นสะเทือนอยู่ในการที่ อะไรเปลี่ยนแปลงของน้องนั่นแหละคือเปลี่ยนผู้จัดการใหม่เปลี่ยนอะไรแบบนี้เพราะว่าค่ายเขาจะไม่ดูแลเราไงเพราะว่าปล่อยให้น้องเป็นอิสระน้องต้องจัดการดูแลตัวเองเหมือนที่น้องซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย รถคันนั้นที่นุกซื้อเขาก็จะต้องใช้ไปทำงานร่วมกัน ไปด้วย มันก็เนาะทุกคนมันก็อย่างว่าแหละทุกอย่างมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก็รอดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปทางไหน แต่แน่นอนตอนนี้มันก็มีอะไรดีๆขึ้นมาแล้วก็มีมารมาด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยบุ๋มก็ไม่พอบุ๋มรู้แล้วบุ๋มก็ไม่ happy นะ บุ๋มก็ไม่ happy กับเรื่องที่มันจะเข้ามาอยู่เฮียแกก็เลยถึงพูดอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูทุกคนรอดูว่ามันจะเป็นอะไรยังไงก็ไม่อยากพูดเนาะ ไม่อยากก้าวล่วงเรื่องพวกนี้นั่นแหละ
เราผ่านดราม่ามาต้องเท่าไหร่แล้วไอ้เรื่องแค่นี้ใจเย็นบางทีบางอย่างก็ต้องเคารพในการตัดสินใจ คนที่มีดราม่าอะไรก็ คนที่โดนคอมเมนต์อย่างผมเนี่ยผมโดนคอมเมนต์อะไรเนี่ยผมก็จะถอยออกมาก้าวนึงเนี่ย จะไม่โทษใครเลยจะโทษตัวเองจะดูตัวเองก่อนว่าเฮ้ยกูทำอะไรผิดปะวะ ทำไมมีคนเกลียดกูวะทำไมมีคนต่อต้านเนี่ยเราต้องถอยออกมาดูตัวเองก่อน เนาะจะเป็นอย่างนี้ผมโดยนิสัยผมนะผมจะเป็นอย่างนี้ แล้วจะไม่ชอบให้ใครมาว่า มาไม่ใช้ชีวิตในบนปากใครบนน้ำลายใครอ่ะไม่เอา อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงความถูกต้องพอ นั่นแหละบางอย่างที่อย่างผมบอกกันเลยควรจะให้ ต้องเคารพในการตัดสินใจอะ แล้วประกันนะอะไรใครที่คิดไม่ดีกับ ไอเด็กสองคนเนี้ยผมเคยพูดแล้วพูดอีกนะพูดย้ำบ่อยๆเลยคิดไม่ดีมาแสวงหาผลประโยชน์มาทำนู่นทำนี่อ่ะ ผมไม่เห็นมีใครจะได้ดีสักคนเลยผมเห็นหงายท้องแบบ ไม่เป็นท่าสักคนจริง คุณเห็นไหม คนที่เขามาแบบ มาฉวยโอกาสมาทำนู่นทำนี่คิดไม่ดีอ่ะ มาแบบเนี้ย ผมไม่เห็นจบสวยสักคนเลย ผมเคยพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นแหละ มันเป็นความรู้สึกที่พูดออกมาจากใจอ่ะไม่ได้ไปเสแสร้งให้ใครฟังอ่ะผมเป็นยังไงผมก็เป็นอย่างนั้น เลยผมไม่ได้สนับสนุนการท้วงติงผมมีให้ผมท้วงติงผมก็ท้วงติงอ่ะผมมีเหตุผลผมอยู่ อย่างที่บอกแหละชีวิตคนเรา ไม่มีอะไรถูกใจเรา 100% หรอก เนี่ยคนเริ่มมาเยอะแล้วกี่ทุ่มเนี่ย4 ทุ่มไหมทำไมคนมาเยอะ อยากดูเฟซบุ๊กไปทุกเดือน ปีหน้าค่อยว่ากันแต่คงไม่ทุกเดือนหรอกแหม ปีหน้าค่าตัวลดได้สบายใจแหละยังไงก็จ้อง ยังไงก็น่ามีครับเชื่อผมนี่ แล้วจะพยายามให้เป็นงานคู่อะยังไงก็มีอย่างปีหน้านะ ถ้าราคาลดลงมา stream live ส่วนแบ่งก็จะได้เยอะ ผับบาร์ก็น่าจะโอเคฮะ เท่าที่ฟังมานะแต่เขายังไม่ได้ประกาศ เท่าที่รู้มาว่าราคาประมาณนี้ประมาณนี้ ทำไมเขาเดินบิดมาขนาดนั้นวะเนี่ย ปีหน้าขอวันเสาร์อาทิตย์นะครับโอเคครับ มันจะมีไหมล่ะขนาดงาน ใช่ใช่คนเราเกิดมาคู่กัน นานๆทีถ้าเกิดจะมีการแตกแยกจะมีการแยกคอนเสิร์ตไม่พูดถึงว่าไม่ใช่แตกแยกถ้ามีการ <laughs> คนเราลูกค้า ก็เธอเขาเป็นสาวประเภทสองครับ เขาจัดเต็มมากฮะ เดี๋ยวต้องเข้าไปถ่ายรูปแล้วตลกดี บางทีใน moment ที่แบบ เห็นในงานนะที่เขาหยอกกับพวกไอ้แก๊ปพวกอะไรเงี้ยผมยังดีใจเลยนะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบรับเชิญแบบเฮ้ย พักหลังไม่ค่อยได้เห็นนะรับเชิญในกลุ่มอะ นี่พูดถึงความรู้สึกที่แบบ เห็นตอนที่คอนเสิร์ตนุ๊กนะที่เขาขึ้นไปหยอกกันนะในกลุ่มเพื่อนๆเก่าๆเขาอะเฮ้ยพักหลังๆนี่เราไม่ค่อยได้เจอเราเจอแต่นุ๊กแต่ปายไง ก็อยากเห็นเหมือนกันนะ ความคิดผมนะแต่ปีหน้านี่ผมก็จองแค่ ไม่รู้จะนั่นหรือเปล่าจองแค่วันเกิดตัวเองครับ วันเกิดตัวเองเป็นวันอาทิตย์ที่11 กุมภาพันธ์ งานก็จะไม่ค่อยมีแล้วงานผมก็จะน้อยแล้ว stream live